ก็ว่าจะไม่แล้วนะคะ แต่อ่านโพสต์ของคุณชนภัทรแล้วดิฉันเฉยไม่ได้จริงๆ คุณชนภัทรในฐานะผู้แทนราษฎรให้เหตุผลของการที่ไม่เข้ามาแจงในกรรมาธิการ เพราะบอกว่าตัวเองยึดมั่นในหลักนิติธรรม พร้อมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม พร้อมให้ปปงตรวจสอบ ก็เลยเลือกที่จะไม่เข้าชี้แจงกับกรรมาธิการ และหากกระบวนการยุติธรรมที่เขาเชื่อเนี่ยพิสูจน์แล้วว่าเขาผิดจริง เขาพร้อมที่จะยุติบทบาททางการเมือง คุณชนภัทรฟังดิฉันนะคะ ความรับผิดชอบไม่ได้อยู่แค่การยุติบทบาททางการเมืองค่ะ ความรับผิดชอบเรื่องนี้คือดำเนินคดีจนถึงที่สุด พูดกันหยาบๆคือคุก และสำหรับดิฉันการพูดแบบนี้ นี่คือความเขลา คนมีเงินและเขลาน่ากลัวที่สุด เขาสามารถซื้ออะไรก็ได้ และการเชื่อในกระบวนการยุติธรรมที่ว่าของคุณชนภัทร คุณชนภัทรต้องถามคนไทยทั้งประเทศวันนี้นะคะ ว่าเชื่อหรือเปล่า ภาพที่คุณชนภัทรได้รับโล่รางวัลเกียรติยศจากนายตำรวจ การใส่ชุดไปนั่งหัวโต๊ะ พูดคุยกับนายตำรวจ คดีในอดีตที่ถูกจับเพียงสองวัน หลักฐานชัดเจน แต่ถูกประกันตัว และการพูดว่าถ้าเคลียร์ได้รอบนี้ รอบหน้าผมเป็นรัฐมนตรีสำหรับดิฉันแล้ว นี่ไม่ใช่สิ่งที่พูดด้วยความเพ้อฝัน นี่คือความทะเยอทะยานและความเชื่อในวิถีที่คุณทำมาโดยตลอด ว่าคุณชนภัทรจะรอด และเชื่อในกระบวนการยุติธรรมที่คุณว่าเนี่ยต้องถามด้วยว่าคนไทยทั้งประเทศเนี่ยเชื่อหรือเปล่า คุณสมบัติอย่างหนึ่งของการเป็นนักการเมืองแม้ไม่บัญญัติอยู่ในรัฐธรรมนูญคือความละอายค่ะ ความละอาย วันนี้คุณชนภัทรไม่ทราบด้วยซ้ำว่าหน้าที่ของนักการเมืองระดับชาติเนี่ยมันต้องทำอะไร การเข้าชี้แจงกรรมาธิการในองค์กรที่ตัวเองสังกัดอยู่เนี่ยคุณยังไม่รู้เลยว่าคุณต้องทำ ดังนั้นดิฉันคิดว่านี่ นี่คือความเขลาไม่มีอะไรปนเลยค่ะ และดิฉันขอเรียกร้องนะคะ ท่านประธานสภา วันมูฮัมหมัดนอมทาค่ะด้วยความเคารพ ท่านเป็นประธานสภาในยุคที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรถูกกล่าวหาว่าเกี่ยวข้องกับเว็บพนัน เกี่ยวข้องกับกระบวนการสแกมเมอร์ กรรมาธิการหนึ่งในเครื่องมือสำคัญของสภาผู้แทนราษฎรเรียกมาให้ข้อมูล แต่เขาเลือกที่จะไม่ให้ข้อมูล ดิฉันคิดว่านี่คือสิ่งที่ เลวร้ายที่สุดและเหยียบย่ำย่ำยีองค์กรที่ตนสังกัด และองค์กรที่ท่านเป็นประธานสภาอยู่ในขณะนี้อย่างถึงที่สุด ดิฉันอยากเห็นการ action บางอย่างของท่านประธานสภาต่อเรื่องนี้นะคะ และยืนยันว่าดิฉันเคารพการปกป้องสิทธิ์ของผู้ถูกกล่าวหา เชื่อในการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของผู้ถูกกล่าวหา แต่เรื่องนี้ใครไม่อายดิฉันอายค่ะ มาตรฐานสภาไทยที่ผ่านมาเป็นยังไงไม่รู้ วันนี้ดิฉันภคมน หนุนอนันต์เป็นผู้แทนราษฎรสมัยแรก คุณชนภัทรก็เป็นผู้แทนราษฎรสมัยแรก แต่เรากลับต้องแชร์มาตรฐานผู้แทนสมัยแรกด้วยกัน ใครไม่อายดิฉันอายค่ะ ท่านประธานต้องช่วยเซตมาตรฐานของสภานะคะ อย่าให้ใครพูดได้ว่าสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ ยี่สิบหก ที่ท่านวันนอร์เป็นประธานเนี่ยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ดิฉันคิดว่าไม่งามแน่ๆ